สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ พาทุกท่านมาอยู่ที่ ศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์นะครับผมที่ตำบลบุ่งน้ำเต้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็อากาศช่วงเช้านี้ก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับผม นำมาฝาก ทุกๆท่านนะครับ ก็เหมาะที่จะมาพักผ่อนนะครับ ออกกำลังกาย นะครับ มาสักการะบูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับผม อยู่ติดติดถนนเมนหลักเลยครับเส้นทาง หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับผม ก็มีหลายๆท่านก็ มาขอพรนะครับขอ ความเป็นสิริมงคลกับ ตัวเองและครอบครัวนะครับผม รถผ่านไปผ่านมาก็ให้สัญญาณตลอดนะครับ สำหรับท่านที่ ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมา ชมมาเที่ยวมาสักการะบูชาได้นะครับผม วันนี้รถก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับช่วงเช้าอยู่ครับวันทำงาน หลังจากที่พวกเราหยุดกันไป สองสามวันนะครับ หลายคนก็ชาร์จพลังงานเต็มที่ครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ทางหน่วยงานราชการทางองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งน้ำเต้าท่านก็มาทำกิจกรรมที่นี่นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บข้าวเก็บของ เพื่อกลับไป สำนักงานนะครับ ก็ขอจบ ในการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม